สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU ตอนนี้พามาทำความเข้าใจกับ Daytime Running Light หรือเรียกแบบไทยๆว่า Daylight ให้ถูกต้องกันต่อครับ Daylight ที่ติดมาจากผู้ผลิตรถยนต์นั้น มีคุณภาพได้มาตรฐานแน่นอนครับ คือต้องมีความสว่างพอ ต้องดับลงเมื่อเปิดไฟหน้า หรือหรี่ลงเมื่อเปิดไฟเลี้ยว เพื่อให้เห็นการให้สัญญาณได้อย่างชัดเจน การเปิดไฟ Daylight ขณะขับขี่ไม่ได้ใช้กระแสไฟมากมายอะไร ไม่ว่าจะเป็นหลอดฮาโลเจนหรือ แอล อี ดี ที่มีคุณภาพมาตรฐาน กรณีที่รถไม่มีมาแต่เดิมแล้วไปติดเอง ก็ต้องให้มีคุณสมบัติที่กล่าวมาข้างต้นด้วยครับ จะได้มีประโยชน์ด้านความปลอดภัยด้วย ไม่ใช่แค่เป็นของแต่งรถ ไฟ Daylight แม้จะสว่าง แต่แสงไม่ได้สาดส่องไปไกล ดังนั้นเมื่อขับขี่ในยามค่ำคืน ก็ต้องเปิดไฟแสงสว่างให้เหมาะสม จะเป็นไฟต่ำหรือไฟสูงก็ตาม เมื่อพูดถึงไฟ Daylight ที่เพิ่มเติมจากไฟสูงและไฟต่ำแล้ว ก็อยากจะฝากเรื่องไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ใช้เท่าที่จำเป็นอย่าเปิดพร่ำเพรื่อ สวัสดีครับ